สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะเจ้าที่ป้าเวียนจะเก็บลำไยไปร่อนนะเจ้า เพราะว่าสองวันก่อนป้าเวียนก็เก็บเหมือนกันแต่บ่ได้ลงคลิปนะเจ้า แต่วันนี้ป้าเวียนจ้างคนมาขึ้นนะเจ้า ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ผลประมาณไหนนะเจ้า เพราะว่าฝนก็ตกลงมานะเจ้า ก็จะลองพอเพื่อว่าสายๆฝนมันจะหยุดนะเจ้า เพราะว่าเรารอบ่ได้แล้ว ลำไยเราก็เริ่มแก่ขึ้นมาติ๊กๆแล้ว ราคาก็จะลงติ๊กๆนะเจ้า เพราะฉะนั้นป้าเวียนก็จะทยอยไล่เก็บไปตามที่ต้นไหนลูกใหญ่แล้วป้าเวียนก็จะเก็บ เก็บเพื่อเอาไปร่อนนะเจ้า ปีนี้ราคาลำไยบ่ต้องอู้ถึงเลยเจ้า แย่มากๆเลย แต่เราก็ต้องเก็บมันเพราะว่ามันออกมาให้เราแล้วนะเจ้า เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้ป้าเวียนตัวนะเจ้าป้าเวียนจะเก็บรอคนที่เปิ้นขึ้นนะเจ้า ก็จะพยายามเก็บตีต้นเตี้ยๆก่อนนะเจ้า ไปลุย เดี๋ยวป้าเวียนจะเก็บที่มันเอื้อมถึงนี่นะเจ้า ลำไยก็ค่อนข้างจะจะเปียกหน่อย ลำไยค่อนข้างจะเปียกหน่อยป้าเวียนก็จะเก็บใส่รถเข็นนี่เอาไปพึ่งไว้ตีห้างนะเจ้า หรือว่าตีร่มตีห้างสวนนะเจ้า เพื่อให้ความชื้นมันระเหยนะเจ้า แต่ว่าโรงร้อนเปิ้นก็บ่ได้ว่าหยังเจ้า เปียกก็บ่เป็นหยัง เปิ้นเอาไปอบนะเจ้าป้าเวียนจะเก็บตีติดต่ำๆนี่รอคนขึ้นนะเจ้า ปีนี้ลำไยออกหลายนะเจ้าทุกคน เราต้องต้องรีบเอาออก เจ็ดเดี๋ยวลงขึ้นต้นตีอันตีหาดวันว้ามันแล้วกันเนอะเวียนได้เก็บผืนเดียวในวันว้านะ อืมทุกคน พวงเบิ่มเบิ่มเลยนะเจ้า แต่ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็ถ้าจะดี แต่ป้าเวียนคงบ่รอแล้วเจ้า เพราะว่า ลงร่อนเปิ้นกดราคาลงติ๊กๆนะเจ้า คนเก็บหลาย โอ้ จ้าป้าเวียนเก็บใส่รถเข็น เดี๋ยวจะเอาไปเทไว้ตี ร่มห้างสวนนี่นะเจ้า เพราะว่าวันนี้บ่มั่นใจว่า ฝนจะตกหนักก็ เก็บไว้ในร่มดีที่สุด ป้าเวียนจะเลือกเอาต้นที่มัน แก่นใหญ่ๆนะเจ้า เอ้าตรง เก็บมันมือเลย มันเป็นพวงนะเจ้า เออ หล่นหมด เป็นพวงยังไง ลูกโตแล้วนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวป้าเวียนจะขอเก็บก่อนนะเจ้า สุดท้ายว่าวันนี้ทั้งวันป้าเวียนจะได้กี่ถุงนะเจ้า โอเค โอ้ ฝนตกหนักขนาดนั้นนะทุกคน